ใครที่ซื้อเป็นแบบ สาม เอ็ม มาแปะก็จะแปะ สาม เอ็ม ก็ได้แต่ว่าเนี้ยผมใช้ไฟเส้น มันยาวแล้วก็แปะ สาม เอ็ม แล้วมันชอบหลุด แล้วเดี๋ยวก็ต้องแก้ให้ลูกค้าบางทีลูกค้ามาไกลนะครับเรามานั่งแก้นั่งอะไรลูกค้าก็จะเซ็งนะเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจาะแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมคุยกับลูกค้าแล้วว่าผมจะเจาะลูกค้าบอกโอเคเจาะตามสบายเพราะฉะนั้นไม่ต้องคอมเมนต์นะครับว่าไปเจาะรถแล้วรถลูกค้าเขาเสียหนึ่งสอง มีไฟไหมไฟยังไม่ติด ต้อง on กุญแจแต่ผมลอง on กุญแจก่อนนะไฟมันไม่ติดเพราะว่าเราเปิดประตูไว้นานครับ มาละนะไฟติดละ ไม่ต้องตกใจอย่างที่บอกติดเสร็จแล้วนะครับไฟไม่ติดลองเสียบกุญแจดูก่อนเพราะว่า เราเปิดประตูไว้นานนะครับไฟเขาก็จะตัด สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับเราห่างหายจากซีรีส์ไฟส่องเท้าไปพักใหญ่ๆเลยนะครับวันนั้นมีคนถามอยู่ผมจำไม่ได้ว่าผมทำไปแล้วหรือยัง วีออสโฉม Gen สามนะครับวันนี้มีมาคันหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปสอนวิธีการติดไฟส่องเท้ากันนะครับนี่เป็นรถรุ่นนี้ อันเนี้ยมันอันเนี้ยมันปี สองพันสิบเจ็ด นะมันจะมี daylight ข้างๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยมัน แต่ว่าข้างในอ่ะระบบไฟมันเหมือนกันมันยังเป็น Gen สามอยู่ มาเดี๋ยวเราจะพา มาดูกันนะครับว่าติดยังไงนะแต่ก่อนจะไปทำกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel ด้วยนะครับทุกช่องทางนะที่เห็นนะมีช่องทางไหนฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับท่านใดกดติดตามแล้วเข้ามาดูแล้วขอหนึ่งไลค์และหนึ่งคอมเมนต์นะครับข้องใจตรงไหนติดขัดตรงไหนทักมาถามได้หรือจะเม้นมาคุยกันก็ได้นะครับ ถอดเสาออกเลย ดึงดึงไอ้นี่ลงดึงไอ้ยางขอบประตูลงนะครับแล้วก็ถอดเสาออก นี่ครับ เราจะเห็น ปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ นี่ มันจะมีไฟมันจะมี ไฟนะสี น้ำตาล สีเทาเด้สีเทาเนี่ยกาว กาวประตูนะครับแล้วก็สีขาวดำเนี่ยมันจะเป็นกาวธรรมดาไอ้กาวเฉยๆอ่ะพูดง่ายไฟเข้าสีเขียวนี่แล้วก็ใส่กาวของไฟส่องเท้าเข้าตรงนี้นะเดี๋ยวเราปาดตรงนี้ แล้วเข้าตรงนี้ สายมันอยู่ฝั่งคนนั่งใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำสายไฟอ่ะเดินไปทิ้งไว้ฝั่งคนขับก่อนแล้วลากกลับมานะครับเดี๋ยวเราจะติดไฟสายไฟฝั่งคนขับให้เรียบร้อยก่อนถอดเก๊ครับมันจะได้ล้วงง่ายนี่นะเปิดเก๊ออกครับ แล้วก็ดึงนี้ออก เห็นไหม ออกแล้ว นี่ ถอดอันนี้ออกก็ดี นะเดี๋ยวเราจะติดกับแผงอันนี้ นี่ ฝุ่นบานเลย เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะยึดไฟกับอันนี้เดี๋ยวผมจะเจาะแล้วก็ร้อย cable tie เหมือนที่เคยทำนะครับ อันนี้นะครับเราถอดนี้อยู่ฝั่งคนขับนะผมถอดมาฝามันอยู่อย่างนี้ใต้ขา นะครับเดี๋ยวผมจะเจาะ เจาะแล้วก็เอาสายเอา cable tie รัด ใครที่ใครที่ซื้อเป็นแบบ สาม เอ็ม มาแปะก็จะแปะ สาม เอ็ม ก็ได้แต่ว่าเนี้ยผมใช้ไฟเส้น มันยาวแล้วก็แปะ สาม เอ็ม แล้วมันชอบหลุด แล้วเดี๋ยวก็ต้องแก้ให้ลูกค้าบางทีลูกค้ามาไกลนะครับเรามานั่งแก้นั่งอะไรลูกค้าก็จะเซ็งนะเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเจาะแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมคุยกับลูกค้าแล้วว่าผมจะเจาะลูกค้าบอกโอเคเจาะตามสบายเพราะฉะนั้นไม่ต้องคอมเมนต์นะครับว่าไปเจาะรถแล้วรถลูกค้าเขาเสียนะตามนั้นอ่ะเดี๋ยวผมทำนี่แป๊บหนึ่ง ผมจะต่อสายไฟนะครับผมจะดึงปลั๊กนี้ออกมาก่อนมันจะได้ง่าย นะ นี่เห็นไหม ปลั๊กนี้ออกมาแล้วจะผ่าสายตรงนี้นะครับ อึบอ่ะโอเค นี่นะครับ เขียว นี่ครับ เขียว แล้วก็ เทา เขียวกับเทาเขียวไฟ เทาสายกาวเราต่อสีเขียวก่อนถ้าเราต่อเราต่อทีละเส้นสีไหนก่อนก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะต่อสีเขียวก่อนให้ระวังนะครับสีเขียวเป็นสายไฟนะ อ๋อดึงปลั๊กออกไม่เป็นไรละ ไฟอยู่ข้างล่าง แทงครับ นะแล้วก็ สายไฟ แทงเข้าไปในรู แล้วก็พัน ชึบ ถามว่าต้องบัดกรีไหมถ้าอยากบัดกรีก็บัดกรีครับแต่ผมว่าไม่จำเป็นอะแค่นี้ก็อยู่แล้วขอให้เข้าสายตรงนี้ดีๆเถอะยังไงก็อยู่ครับ บางคนบอกโอ้ยงานไม่เรียบร้อยเลยไม่บัดกรีสายผมจะบอกให้นะเวลาช่างเขาบัดกรีนะ แล้วถ้าคุณไม่ได้นั่งดูนะบางทีตะกั่วแม่งหยดอยู่ในรถแล้วคุณไม่เห็นอะ เป็นดวงเป็นดวงเป็นเม็ดอะโอ้เสี่ยง จริงแล้วแต่ครับนานาจิตตังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเวลาเราบัดกรีเข้าไปนะ ไอ้ตะกั่วมันชอบไปกัดกับสายไฟนะ ชอบมีปัญหา บางทีสายไฟแม่งก็แบบว่าขาดหักโดนไอ้ไอ้นั่นกัดเข้าไปอะ นี่ครับ อ่ะแทงเข้าไป ผมก็จะเอาเทปพันไว้ อ่ะเรียบร้อยตอนนี้ไฟมันยังไม่ติดหรอก ตอนนี้ยังไม่มีไฟเห็นไหมครับนี่นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะ สังเกตนะ หนึ่งสอง มีไฟไหม ไฟยังไม่ติด ต้องออนกุญแจเดี๋ยวผมลองออนกุญแจก่อนนะ ไฟมันไม่ติดเพราะว่าเราเปิดประตูไว้นานครับ มาละเห็นไหมไฟติดละ ไม่ต้องตกใจอย่างที่บอกติดเสร็จแล้วนะครับไฟไม่ติดลองเสียบกุญแจดูก่อนเพราะว่า เราเปิดประตูไว้นานนะครับไฟเขาก็จะตัดเนี่ยติดทั้งคู่ ทั้งซ้ายทั้งขวา ติดตอนปิดเปิดประตูนะครับแต่ถ้าอยากให้มันติดตอนที่ใส่สวิตช์ด้วยมีวิธีนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งไฟส่องเท้านะครับ Toyota Vios โฉมเนี้ย ปี สิบเจ็ด นะครับ มันโฉมเดียวกับ Vios Gen สาม นะตั้งแต่ปี สิบสาม ขึ้นมานะครับ สงสัยตรงไหนทักมาถามได้นะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาพิมพ์จะคอมเมนต์มาถามหรือจะทักอะไรมาก็ได้แต่ว่า นะขอนะสักคนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็หนึ่งคอมเมนต์นะ ไม่ถามก็ได้ ถามสารทุกข์สุขดิบผมก็ได้ไม่มีปัญหา ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
Toyota เอ็ม อาร์ เอส นะครับ น้องก็บอกว่า พี่นัท กล้องถอยอ่ะ มันไม่ติด ติดได้ไหมไอเราก็ยึกยักยึกยักนะสุดท้ายเราก็ติดได้ครับ <laughs> นี่ครับนะ มีไฟตอนที่เราใส่เกียร์ถอยนะ โอ้ยกว่าใครบอกว่าร้านเตี้ยนะครับเอารถขึ้นไม่ได้ดูครับคันนี้ก็ขึ้นมาแล้ว มันมีวิธีขึ้น